ภาพลวงของความปลอดภัย ทำไมคนเรา กลัวที่จะเสี่ยง จนไม่เคยได้เริ่มต้นจริง ๆ จุดเริ่มต้นของความกลัวที่ไม่มีใครรู้ตัว ในทุกเช้าวันทำงาน เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเหมือนเดิม เราตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณเดิมๆ ที่ถูกฝึกและปลูกฝังมาตลอดชีวิต ไปทำงาน เก็บเงิน อย่าเสี่ยง อย่าพลาด เราเติบโตในโลกที่เชื่อว่าความปลอดภัย คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต เรามองคนที่ล้มเหลวว่าโง่เขลา และคนที่รวยเร็วว่าโชคดีหรือโกงมา แต่สิ่งที่ไม่มีใครสอนเราคือ ความปลอดภัยนั่นเอง คือภาพลวงตาที่ออกแบบมาเพื่อให้เรายอมอยู่ในกรอบเดิมตลอดไป ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่เสี่ยง คุณกำลังตัดสินใจสำคัญบางอย่าง โดยไม่รู้ตัว คุณไม่ได้แค่ปฏิเสธความเสี่ยง แต่คุณกำลังเลือกความแน่นอนของการไม่เปลี่ยนแปลง และนั่นคือสิ่งที่ราจัตเรียกว่า The number one reason why most people will never be wealthy เขาหมายความว่าเหตุผลอันดับหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีวันรวย เพราะพวกเขากลัวความเสี่ยงมากเกินไป เมื่อความกลัวถูกปลูกฝังจนกลายเป็นนิสัย ลองนึกย้อนกลับไปตอนเด็ก เวลาคุณพยายามปีนต้นไม้หรือขี่จักรยาน คำแรกที่ผู้ใหญ่มักจะพูดคือ ระวังล้ม แต่ไม่ใช่คำที่บอกว่า ลองดูสิ เธอทำได้ เราถูกฝึกให้กลัวความผิดพลาดมากกว่าการพยายาม เราถูกฝึกให้คิดว่าความเสี่ยง เท่ากับอันตราย จนเมื่อเราโตขึ้นเราเริ่มเชื่อจริง ๆ ว่า ปลอดภัยหมายถึงถูกต้อง แต่โลกของความมั่งคั่ง มันไม่ทำงานแบบนั้น เพราะทุกความมั่งคั่ง ต้องการความไม่แน่นอน ไม่มีนักลงทุนคนไหน รวยขึ้นจากการฝากเงินไว้เฉยๆ ไม่มีธุรกิจไหน เติบโตได้จากการทำสิ่งที่ทุกคนทำเหมือนกัน ราจัตเรียกสิ่งนี้ว่า risk aversion trap หรือกับดักของการกลัวความเสี่ยง มันไม่ใช่แค่สภาวะทางการเงิน แต่มันคือสภาวะทางจิตใจที่สะสมมาจากทั้งชีวิต ความสบายใจคือศัตรูของการเติบโต คนส่วนใหญ่ชอบสิ่งที่คาดเดาได้ เพราะมันทำให้เรารู้สึกควบคุมได้ มีเงินเดือนประจำ ได้รายรับคงที่ธนาคารที่บอกว่าเงินคุณปลอดภัย แต่นั่นคือความสบายใจปลอมๆ ที่แลกมาด้วยเวลาชีวิตที่ค่อยๆ ถูกใช้ไป ราจัตยกตัวอย่างง่ายๆ คนส่วนใหญ่กลัวจะเสียเงิน มากกว่ากลัวจะเสียเวลา เราทำงานหนักเพื่อเก็บเงิน แต่ไม่เคยถามว่า เงินที่เราเก็บไว้นั้นมีค่าลดลงทุกวันหรือไม่ เรารู้สึกภูมิใจเมื่อเห็นยอดในบัญชีเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้เลยว่ามูลค่าที่แท้จริงกำลังหายไป เพราะระบบเศรษฐกิจออกแบบมาให้เงินเสื่อมค่าลงทุกปี แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องกลับมามองให้ลึกกว่าเรื่องเงิน สิ่งที่ราจัตพยายามจะพูดคือ เรากำลังเข้าใจความปลอดภัย ผิดมาตลอดชีวิต ทำไมสมองเราจึงกลัวความเสี่ยงมากกว่าที่ควร นักจิตวิทยาเศรษฐศาสตร์ เรียกสิ่งนี้ว่า loss aversion bias หรืออคติกลัวการสูญเสีย มนุษย์รู้สึกเจ็บปวดจากการเสียไป มากกว่าความสุขจากการได้มาถึงสองเท่า ถ้าเราได้กำไร หนึ่งพัน บาท เราจะดีใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราเสีย หนึ่งพัน บาท ความรู้สึกเสียใจจะรุนแรงกว่านั้นมาก สมองมนุษย์ออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด มากกว่าที่จะแสวงหาความสุข และระบบเศรษฐกิจก็รู้จุดอ่อนนี้ดี มันจึงขายความปลอดภัยให้เราเป็นสินค้า เราซื้อประกันชีวิต เราฝากเงินในธนาคาร เรายอมแลกเวลาเพื่อความมั่นคง แต่ทั้งหมดนั้นคือการจ่ายเพื่อความกลัว ราจัตบอกว่า คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเลยว่าการไม่เสี่ยงนั่นแหละ คือความเสี่ยงที่แท้จริง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว การไม่ขยับคือการถอยหลังอย่างช้าๆ เมื่อความกลัวแทรกซึมทุกการตัดสินใจ ลองดูพฤติกรรมง่ายๆรอบตัว เราไม่กล้าเริ่มธุรกิจ เพราะกลัวล้มเหลว เราไม่กล้าลงทุน เพราะกลัวขาดทุน เราไม่กล้าเปลี่ยนอาชีพ เพราะกลัวอนาคตไม่แน่นอน แต่ความขัดแย้งคือ คนที่กล้าเสี่ยง คือคนเดียวที่มีโอกาสเปลี่ยนชีวิต ราจัตยกตัวอย่างว่า คนที่ลงทุนในตลาดหุ้น หรือซื้อ bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นเขาไม่ได้แน่ใจว่ามันจะสำเร็จ แต่พวกเขากล้าที่จะลอง ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะรอให้แน่ใจก่อนค่อยลงมือ แต่โลกของความมั่งคั่ง ไม่มีช่วงเวลาที่แน่ใจ เพราะเมื่อทุกคนแน่ใจแล้ว โอกาสนั้นก็หมดไปแล้ว ความกลัวกลายเป็นกลไกทางสังคมที่ทรงพลัง มันทำให้เราควบคุมกันเอง โดยไม่ต้องใช้โซ่ตรวน เราหัวเราะเยาะคนที่ล้มเหลว และยกย่องคนที่อยู่ในระบบว่ามั่นคง แต่ความมั่นคงที่ว่านั้น คือการยอมจำนนต่อระบบที่ไม่เคยให้เราหลุดพ้น ความเสี่ยงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือราคาของอิสรภาพ ราจัตเปรียบความเสี่ยง เหมือนตั๋วเข้าเมืองแห่งอิสรภาพทางการเงิน คุณอยากจะข้ามแม่น้ำไหม คุณต้องลงเรือ อยากจะเติบโตไหม คุณต้องยอมรับความไม่แน่นอน ทุกการลงทุน ทุกการเริ่มต้นใหม่ ทุกการเปลี่ยนแปลง คือการเดิมพันบางอย่างในชีวิต แต่ถ้าคุณไม่เดิมพันอะไรเลย แปลว่าคุณกำลังเดิมพันกับสิ่งเดียวที่แน่นอนที่สุด คือการยังอยู่ที่เดิม และนั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่แพ้ ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม พวกเขากลัวจะดูโง่ ในสายตาคนอื่น กลัวครอบครัวจะผิดหวัง กลัวเพื่อนหัวเราะเยาะห้าห้าห้า จนสุดท้ายพวกเขาเลือกเส้นทางที่ไม่มีใครหัวเราะ แต่ก็ไม่มีใครจำได้ว่าพวกเขาเคยอยู่ตรงนั้น ความเสี่ยงไม่ใช่ศัตรูของเรา มันคือกระจกที่สะท้อนว่าเรากลัวอะไรจริงๆ เรากลัวเสียเงิน หรือเรากลัวถูกคนอื่นตัดสิน เรากลัวล้มเหลว หรือกลัวที่จะรู้ว่าชีวิตเรามีค่าน้อยกว่าที่คิด เพราะถ้าความปลอดภัยที่เรายึดถือ คือระบบที่ทำให้เงินของเราละลายทุกปี บางทีสิ่งที่เราควรกลัวจริงๆ อาจไม่ใช่การเสี่ยง แต่คือการอยู่ที่เดิมตลอดไป ระบบที่ออกแบบให้คุณจนเมื่อความปลอดภัย กลายเป็นกับดักของเงินเฟ้อ ในโลกที่เงินละลายโดยไม่รู้ตัว เราพูดถึงความกลัวความเสี่ยง แต่สิ่งที่ราจัตพยายามจะเตือนจริง ๆ คือ เรากำลังเสี่ยงอยู่แล้ว แม้จะคิดว่าเราไม่เสี่ยง คุณอาจคิดว่า เก็บเงินไว้ในธนาคารคือปลอดภัย เพราะยอดเงินในบัญชีไม่ลดลง แต่ลองคิดดูอีกครั้ง ถ้าสิ่งที่คุณเก็บไว้มันละลายเองทุกปีล่ะ เงินไม่ได้มีค่าเพราะตัวเลขที่พิมพ์บนหน้าจอ แต่มันมีค่า เพราะสิ่งที่มันซื้อได้ และนั่นคือสิ่งที่ระบบนี้ไม่อยากให้คุณเข้าใจ ทุกครั้งที่รัฐบาลพิมพ์เงินเพิ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เงินมากขึ้น แต่คือมูลค่าของเงินแต่ละหน่วยน้อยลง และสิ่งนี้เกิดขึ้นช้าๆเงียบๆ เหมือนน้ำแข็งที่ละลายในมือ คุณมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้เมื่อมันหายไปหมด กับดักของความแน่นอนที่กินเราอย่างช้าๆ ราจัตเคยอธิบายตัวเลขง่ายๆ ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ หรือราว สามจุดสาม ล้านบาทวันนี้ แต่ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า มันอาจซื้อของได้เท่ากับแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือราว สามแสนสามหมื่น บาทของวันนี้ ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ความจริงคือระบบการเงินแบบ fiat ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้น รัฐบาลไม่ต้องการให้คุณเก็บเงินไว้เฉยๆ เพราะเมื่อคุณถือเงิน มันคือพลังในการไม่พึ่งรัฐ แต่เมื่อคุณต้องทำงานเพื่อชดเชยค่าเงินที่หายไปทุกปี คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรเศรษฐกิจที่ผลิตภาษีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เงินเฟ้อไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ แต่มันคือเครื่องมือควบคุมทางสังคม ราจัตไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ แต่พูดจากคณิตศาสตร์ของระบบที่พิสูจน์ได้ รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินใหม่ได้เรื่อยๆ แต่คุณไม่สามารถพิมพ์เวลาใหม่ของชีวิตคุณได้ คณิตศาสตร์ของการถูกปล้น โดยไม่รู้ตัว สมมติคุณฝากเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือ สามแสนสามหมื่น บาท ไว้ในธนาคาร ธนาคารให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฟังดูปลอดภัยใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกัน เงินเฟ้อเฉลี่ยของโลกอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า แม้คุณจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ปีละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คุณสูญเสียมูลค่า ปีละ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เงินคุณจะดูเหมือนเท่าเดิม แต่สิ่งที่คุณซื้อได้จะน้อยลงเกือบครึ่ง และถ้าคุณเก็บมันไว้อีก สามสิบ ปี สิ่งที่เรียกว่าเงินเก็บเพื่ออนาคต จะกลายเป็นหลักฐานของการไม่เข้าใจระบบ ความปลอดภัยที่คุณเชื่อใจ คือการเอาเสรีภาพไปแลก ทำไมเราถึงยังคงฝากเงินไว้ในระบบแบบนี้ เพราะระบบได้ปลูกฝังให้เรากลัวความเสี่ยงที่มองเห็นมากกว่าความเสี่ยงที่มองไม่เห็น เรากลัวราคาหุ้นตก แต่ไม่กลัวค่าเงินลด เรากลัวขาดทุนจากการลงทุน แต่ไม่กลัวขาดทุนจากเงินเฟ้อที่กินเราเงียบๆทุกวัน เพราะความเสี่ยงที่มองไม่เห็นไม่ทำให้เราตื่นตระหนก มันเพียงแค่ทำให้เราจนลงอย่างช้าๆจนไม่รู้ตัว ราจัตยกตัวอย่างว่า รัฐบาลมีแรงจูงใจให้เงินของคุณด้อยค่าลง เพราะมันบังคับให้คุณต้องทำงานต่อ เพื่อสร้าง จี ดี พี และภาษี พูดอีกอย่างคือ ระบบนี้ไม่ต้องใช้โซ่ตรวนล่ามขาคุณไว้ แต่ใช้เงินเฟ้อเป็นเครื่องมือ คุณทำงานหนักขึ้นทุกปี แต่กลับซื้อของได้น้อยลงทุกปี นั่นคือความขัดแย้งที่สวยงามที่สุดของทุนนิยมยุคใหม่ โดยการทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย ในขณะที่ถูกปล้นอย่างช้าๆ เมื่อการไม่เข้าใจเรื่องเงิน กลายเป็นหนี้ที่ตกทอดข้ามรุ่น ลองดูการจำลองง่ายๆของราจัตถ้าคุณออมเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือราว สามแสนสามหมื่น บาท เป็นเวลา ห้าสิบ ปี โดยได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณจะได้ผลตอบแทนรวมราว สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ล้านบาท ดูเหมือนมากใช่ไหม แต่เมื่อเทียบกับเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี คุณจะสามารถซื้อของได้เท่ากับเงินเพียง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือราว สามแสนสามหมื่น บาท ของวันนี้เท่านั้น ในขณะที่ถ้าคุณนำเงินเดียวกัน ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกองทุนดัชนี ภายใน ห้าสิบ ปี มูลค่าจะพุ่งถึง แปดจุดเก้าหก ล้านดอลลาร์ หรือราว สองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท นี่คือคณิตศาสตร์ของความเข้าใจกับความกลัว ฝ่ายหนึ่งเติบโตทบต้น ส่วนอีกฝ่ายละลายอย่างเงียบๆ ดอลลาร์สกุลเงินที่มั่นคงที่สุด หรือมายาลวงที่ใหญ่ที่สุด ตลอดศตวรรษที่ผ่านมา ดอลลาร์ถูกยกให้เป็นเงินที่มั่นคงที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณดูกราฟกำลังซื้อของมัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คุณจะเห็นเส้นที่ค่อยๆลาดลง จนวันนี้ดอลลาร์หนึ่งใบ ซื้อของได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเดิม หรือพูดง่ายๆคือ ดอลลาร์ในกระเป๋าคุณทุกใบสูญเสียมูลค่ากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในร้อยปี แต่เพราะการลดค่ามันค่อยเป็นค่อยไป คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึก เหมือนกบที่ถูกต้มในน้ำอุ่นที่อุณหภูมิเพิ่มทีละน้อย จนตายโดยไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วอะไรคือทางออก ราจัตไม่ได้บอกให้คุณเลิกกลัว เขาบอกให้คุณกล้าเข้าใจ ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการเสี่ยงแบบบ้าบิ่น แต่มาจากการเข้าใจว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหนจริงๆ เขายกตัวอย่างสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน บัญชีออมทรัพย์ให้ผลตอบแทน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พันธบัตรรัฐบาล สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ราว แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อสังหาริมทรัพย์แบบมีเลเวอเรจให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Venture Capital ได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ bitcoin ราจัตประเมินว่าจะเติบโตเฉลี่ยราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในระยะยาว ทำไม bitcoin ถึงแตกต่าง เพราะมันเป็นสินทรัพย์เดียวในโลกที่ไม่มี Counterparty Risk ไม่ต้องพึ่ง ซี อี โอ คนใด ไม่มีธนาคาร ไม่มีรัฐบาล ไม่มีใครสามารถพิมพ์เพิ่มได้ ในขณะที่ทุกสินทรัพย์อื่นๆ ยังขึ้นอยู่กับคำสัญญาของคนอื่น bitcoin คือคำสัญญาที่ถูกเขียนไว้ในคณิตศาสตร์ เมื่อความเข้าใจเปลี่ยน ความกลัวก็หายไป ราจัตไม่ได้บอกให้คุณเลิกกลัว แต่ให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณกลัว คนส่วนใหญ่ไม่กล้าลงทุนใน bitcoin เพราะคิดว่ามันเสี่ยง แต่ไม่รู้เลยว่าการเก็บเงินไว้ในดอลลาร์คือการเดิมพันที่มีความเสี่ยงแน่นอน เพราะคุณรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะเสื่อมค่าทุกปี ในขณะที่ bitcoin ถูกออกแบบให้มีจำนวนจำกัด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นในโลกนี้ และไม่ว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครสามารถสร้างเพิ่มได้ มันคือการกลับมาของความยุติธรรมทางคณิตศาสตร์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการโกหกทางการเงิน ตัวอย่างของสองชีวิต ลองเปรียบเทียบคนสองคน คนแรกทำงานเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือราว สามแสนสามหมื่น บาท ฝากธนาคาร ห้าสิบ ปีต่อมามีเงินเกือบ สิบหก ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทในบัญชี แต่ด้วยค่าเงินที่เสื่อม เขากลับซื้อของได้ เท่ากับเงินเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายประจำปีเท่านั้น คนที่สองลงทุนเพียงเดือนละ สองร้อย ดอลลาร์ หรือราว หกพันหกร้อย บาทใน bitcoin ใน ยี่สิบ ปี พอร์ตของเขาโตจาก สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดห้าแปด ล้านบาท กลายเป็น สามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เขาเสี่ยงน้อยกว่าในแง่จำนวนเงิน แต่กล้าเข้าใจระบบมากกว่า และนั่นคือจุดต่าง ระหว่างคนที่กลัวเสียกับคนที่กลัวไม่เข้าใจ ระบบที่รวยจากความกลัวของเรา ราจัตบอกว่า คนส่วนใหญ่จะไม่มีวันรวย เพราะพวกเขากลัวเกินกว่าจะเข้าใจว่า พวกเขาถูกออกแบบให้ไม่รวย รัฐบาล ธนาคาร ระบบการศึกษา ทั้งหมดร่วมกันสร้างมายาความปลอดภัย เพื่อให้คุณทำงานหนักขึ้น แลกกับเงินที่มีค่าน้อยลงเรื่อยๆ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือพวกเขาไม่ต้องบังคับคุณเลย เพราะคุณยินดีจะอยู่ในกรอบนั้นเอง เมื่อคุณรู้แล้วว่าความปลอดภัยเป็นเพียงภาพลวงตา และเงินที่คุณถืออยู่คือหนี้ที่ค่อยๆเสื่อมค่า คำถามที่เหลือมีเพียงข้อเดียว คุณจะยังเลือกเก็บเงิน ไว้ในระบบที่ออกแบบมาให้คุณแพ้หรือไม่ หรือคุณจะเริ่มเข้าใจบ้างแล้ว และยอมเสี่ยงเพื่ออิสรภาพที่แท้จริง เพราะในโลกของความมั่งคั่ง ความกลัวไม่ใช่ศัตรูของคุณ มันคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังจะเติบโต ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.